เราเคยมีรอยยิ้ม ยิ้มให้กันยังจำได้ไหม เจอคนไทยที่ไหนก็ยิ้มให้กัน เราเคยมีน้ำใจบ้านเราเหมือนเมือง
ดีใจด้วยนะครับ คุณได้ผ่านการพิจารณาพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะครับ เสียใจด้วยนะครับ คุณมีคุณสมบัติไม่เพียงพอที่ทางบริษัทของเราจะรับคุณเข้าทำงานได้ครับ
ทำไมล่ะครับ แล้วผมจะต้องทำไงคุณถึงจะรับผมเข้ามาทำงานครับ
ผมเสียใจด้วยจริงๆครับ
หรือว่าคุณต้องการอย่างนี้ เอาไปเลยครับ
ครับพรุ่งนี้คุณเข้าทำงานได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมจากภาพและเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์และก็ภาพที่เกิดขึ้นจากคำเพียงแค่สามพยางค์นั่นเองนะครับ นั่นก็คือคำว่าคอร์รัปชันนั่นเองครับ ใช่เลยครับคุณผู้ชมคำว่าคอร์รัปชันนะครับ ก็หมายถึงการทุจริตโดยใช้อำนาจหน้าที่ที่ตนมีอยู่นะครับ เพื่อประโยชน์แก่ส่วนตนและก็ผู้อื่น และที่สำคัญนะครับ เพื่อญาติมิตรของตัวเองนั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ การคอร์รัปชันก็มีหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแซงคิวซื้ออาหาร หรือการที่เรามาโรงเรียนสายสำหรับน้องๆทุกคนนะครับ นั่นก็ถือได้ว่าเป็นการคอร์รัปชันครับ และด้วยสาเหตุนี้นะครับที่ทำให้พวกผมอยากมาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันของประเทศไทยเราครับ
อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณรักประเทศไทยของเรา
เราก็ต้องแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันให้หมดจากประเทศของเรานะครับ
โดยเริ่มจากที่ตัวคุณนะครับ
ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม
เรายังมีหนทางถ้าเราต่างยังมีน้ำใจ
ยังคงไม่สายหากเริ่มวันนี้